แทบล้มหงายตึงเลยนะครับ พอสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสภาพัฒน์แจ้งภาวะทางสังคมเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่ามีหลายตัวเลขที่น่าตกใจ ไม่ว่าจะเป็นหนี้ครัวเรือนที่เพิ่มสูงขึ้น และยังมีหนี้เสียอีกจำนวนมาก รวมไปถึงอัตราการว่างงานโดยเฉพาะของเด็กจบใหม่ รายละเอียดจะเป็นอย่างไร Khaosod Recap เศรษฐกิจจะมาเล่าให้ฟังครับ สภาพัฒน์สรุปสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงภาวะทางสังคมด้านต่างๆนะครับ โดยเฉพาะหนี้ครัวเรือนไทยในไตรมาส สาม เมื่อปีก่อนอยู่ที่ สิบสี่จุดเก้าศูนย์ ล้านล้านบาท นับว่าขยายตัว สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสก่อน ปรับเพิ่มขึ้นครั้งแรกในรอบ ห้า ไตรมาส หรือ หนึ่ง ปี สาม เดือน สัดส่วนหนี้สินครัวเรือนต่อ จี ดี พี อยู่ที่ แปดสิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากตัวเลขนี้นะครับ พบว่าหนี้ครัวเรือนขยายตัวในทุกประเภทสินเชื่อ สูงสุดคือสินเชื่อส่วนบุคคล ยี่สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็เพราะว่าเข้าถึงง่ายและมีเงื่อนไขการสมัครไม่มาก ไม่ต้องมีหลักทรัพย์มาค้ำประกัน สะท้อนให้เห็นว่าครัวเรือนโดยเฉพาะกลุ่มคนรายได้น้อย ยังมีปัญหาสภาพคล่อง จึงใช้บริการสินเชื่อประเภทนี้เพิ่มมากขึ้น รองลงมาคือบัตรเครดิต สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาจากพฤติกรรมการใช้จ่ายของประชาชนที่ลดการใช้เงินสด รวมถึงมีระยะเวลาก่อนถึงกำหนดการจ่ายเงินที่นานพอสมควร แต่ตัวเลขที่น่ากลัวก็คือหนี้ เอ็น พี แอล หรือหนี้เสียที่สูงถึง หนึ่งจุดศูนย์เก้า ล้านล้านบาท ในจำนวนนี้กำลังปรับโครงสร้าง เจ็ดจุดแปด แสนล้านบาท หากแบ่งตามประเภทและอายุของลูกหนี้บัตรเครดิต ลูกหนี้อายุต่ำกว่า สามสิบ ปี มีสัดส่วนหนี้เสียเพิ่มขึ้น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเพิ่มขึ้นเป็นไตรมาสที่ สาม ติดต่อกัน ขณะที่สินเชื่อส่วนบุคคลลูกหนี้อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับ มีสัดส่วนหนี้เสียที่ค่อนข้างสูง พบว่ามีหนี้เสียต่อบัญชี เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบสอง บาท และเป็นหนี้เฝ้าระวังของกลุ่มผ่อนรถยนต์หรือว่าที่ค้างไฟแนนซ์ หนึ่งถึงสาม เดือน ก็ยังไม่นับว่าเป็นหนี้เสีย แต่ก็มีจำนวนเพิ่มขึ้นนะครับ ในจำนวนนี้มีกลุ่มอายุ สามสิบถึงสี่สิบเก้า ปี มีปัญหาการผิดชำระหนี้สูงสุดคิดเป็น ห้าสิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับกลุ่มอายุอื่นๆ ส่วนปัญหาหนี้จากโควิด สิบเก้า ที่คิดแยกส่วนออกมาก็ยังมีอีกจำนวนมากนะครับ แม้สถานการณ์จะคลี่คลายแล้วและไทยก็เปิดประเทศแล้วก็ตามโดยไตรมาสที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีหนี้เสียรวม สี่แสนล้านบาท ซึ่งเพิ่มขึ้นจาก สองจุดสอง แสนล้านบาทในช่วงไตรมาสที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจำนวนบัญชีเพิ่มขึ้น สี่ล้านเจ็ดแสนบัญชี จาก สองล้านเจ็ดแสนบัญชี และ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากสินเชื่อส่วนบุคคล สภาพัฒน์แนะว่าจะต้องเร่งปรับโครงสร้างลูกหนี้ที่เริ่มมีสัญญาณผิดนัดชำระ และมีมาตรการเจาะจงดูแลกลุ่มลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะ การแถลงของสภาพัฒน์ไม่ได้มีแค่ข่าวไม่ดีเรื่องหนี้ครัวเรือนหรือหนี้เสียเท่านั้นนะครับ ก็ยังพอจะมีข่าวดีแทรกอยู่บ้าง แม้ว่าจะไม่ดีที่สุดก็ตาม นั่นก็คือช่วงไตรมาสที่ สี่ ของปีที่แล้ว การจ้างงานปรับตัวดีขึ้น มีผู้มีงานทั้งสิ้น สามสิบเก้า ล้านคน ขยายตัว หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนโดยเฉพาะการจ้างงานในสาขาโรงแรมและภัตตาคาร ขยายตัว หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ จากการเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยว ซึ่งในช่วง สาม เดือนสุดท้ายของปีที่แล้ว มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเดินทางเข้าไทยมากถึง ห้าล้านห้าแสน คน นับว่าเพิ่มขึ้น สิบหก เท่าจากช่วงเดียวกันของปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ขณะที่อัตราการว่างงานในไตรมาสที่ สี่ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นผู้ว่างงาน สี่แสนหกหมื่น คนที่นับว่าภาพรวมปรับตัวดีขึ้นต่อเนื่องเป็นไตรมาสที่ ห้า ติดต่อกัน ลดลงทั้งจำนวนผู้ว่างงานทั้งที่เคยทำงานและไม่เคยทำงานมาก่อน แต่ข่าวร้ายที่แฝงอยู่ก็คือจำนวนผู้ว่างงานที่นับเป็นเด็กจบใหม่สูงถึง สองแสนสามหมื่น คน ในจำนวนนี้ หกสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ระบุว่าพยายามหางานแล้วแต่หาไม่สำเร็จ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ